สวัสดีนะคะ คลิปนี้พี่อารีจะพามาเย็บผ่าข้างแบบนี้ อันนี้คือด้านใน อันนี้คือด้านนอกนะคะสามารถเอาไปทำพวกประเภทเสื้อชุดเดรสได้เลยนะคะ การเก็บรายละเอียดมันมีหลายแบบ แต่วันนี้เราจะมาใช้เทปก้างปลานะคะ เนาะให้เป็นแบบนี้กันอ่ะสมมุตินะว่าตัวนี้เป็นตัวเสื้อ เราต้องแยกด้านหน้าด้านหลังอ่ะอันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลัง ทำไมต้องแยก เพราะว่า ลักษณะที่เราโค้งคู่แบบนี้ ส่วนที่เป็นตะเข็บอะตะเข็บรอยต่อเราจะต้องล้มไปทางชิ้นหลังนะคะ อันนี้คือส่วนที่เราแยกอ่ะให้เราเย็บมาก่อนนะ เย็บประกบกันก่อน ประกบกันหน้าหลังเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่โค้งแยกนะคะ กับจุดสุดท้ายที่เราเย็บ เข้าลงมาเนาะ แล้วเราย้ำนะคะ จุดที่เป็นที่เราโค้งแยกอะให้มันเท่าๆกัน เท่าๆกัน แต่ในกรณีที่เราแบบจะพับเย็บ โดยไม่ใช้ก้างปลานะคะ เราจะทับพับเย็บแบบนี้เลย ไอ้ส่วนที่โค้งแยกแบบนี้เราจะต้อง นะคะสูงกว่าตัวนี้ขึ้นไปประมาณ หนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่ง เวลาพับมันจะได้สะดวกนิดนึงเนาะ แต่ถ้ากรณีนี้เอาให้เขาเท่าๆกันเลย ทีนี้ เราตัด จับแค่ชิ้นหน้านะคะ เราจะตัดแค่ชิ้นหน้า ตัดเขาให้ ไม่ต้องถึงเส้นเย็บนะคะ เฉพาะชิ้นหน้านะ คือนิดนึง เหลือนิดนึง อ่า ประมาณนี้ เหลือนิดนึง ขั้นตอนต่อมาเตรียม เทปก้างปลา หรืออาจจะเป็นผ้าผ้าที่เราตัด แล้วแต่เนาะ อาจจะเป็นผ้าที่เราตัดแล้วก็รีดให้เรียบร้อยก็ได้ อ่า ตัวนี้ เอาให้ยาวกว่านะคะ เอาให้ยาวกว่าเล็กน้อย สมมติว่ามันประมาณนี้ที่เราตัดเนาะ ประมาณนี้พี่รีให้เลยไปประมาณครึ่งนิ้ว เอาไว้เผื่อ อ่า เสร็จแล้วเราก็ทบแบบเนี้ย หรือใครไม่ต้องตัดก็ได้นะ จริงๆแล้วเราแบบทำเสร็จเราค่อยตัดก็ได้ จับเทปก้างปลาแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง แล้วไอ้กึ่งกลางนี้นะคะ มาวางทับ ตะเข็บนี้ให้เราล้มไปหาชิ้นหลัง เพราะเราตัดชิ้นหน้าแล้ว นะคะ ใครจะไปรีดก่อนก็ได้ วางกึ่งกลางนะคะ ให้อยู่ตรงกับเส้นเย็บนะ กึ่งกลาง ให้ตรงกับเส้นเย็บ นะคะ แล้วเราก็เย็บทับ เย็บย้ำ นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ตัวเนี้ยเราพับลงมาแบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันก็ต้องมาแบบนี้เหมือนกัน แต่เราจะทำข้างนี้ก่อน พับลงมาแบบนี้ กรีดนิดนึงก็ได้ แล้วเราก็จับริมด้านข้างนะคะ อันนี้พับลงมาเราก็จับเขาเนาะ แล้วเราก็ไล่ลงมาข้างล่าง เราจะเริ่มเย็บจากข้างล่างขึ้นบน เพราะพี่อารีถนัดแบบนี้นะคะ อย่าให้เห็นริมตรงนี้นะคะ ให้สีเหลืองอยู่พอดีหรือประมาณนี้กลบให้มันเรียบๆไปเลย ทีนี้ก็เย็บนะคะ เย็บฝั่งนี้นะ เย็บนิดเดียวไม่ต้องห่างเยอะ ตำแหน่งนี้ขึ้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องย้ำก็ได้ มันได้แบบนี้แหละ มาทำข้างนี้นะคะ ตัวนี้ทำเหมือนเมื่อกี้เลย ถ้าใครจะสะดวกเอาไปรีดก็ได้นะทุกคน เออลืมบอกไปนะคะ พี่รีห่างจากริม ห่างจากริมอยู่ที่ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ หนึ่งเซนติเมตร อ่า ทีนี้ตัวนี้เราก็พับลงมาแบบนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ จับด้านริม ถ้าฝั่งนี้เราถนัดจากข้างบนนะคะ เราก็เย็บจากข้างบนลงมาเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ เราก็เย็บจุดนี้ลงไปนะคะ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้นะคะ ให้เขาประกบทับเท่าๆกันเลยนะคะ หรืออาจจะแบบเลยเล็กน้อย ไม่ให้เห็นนะคะ ไม่ให้เห็นช่วงได้โค้ง อ่า ทีนี้เราก็เย็บลงไปข้างล่างไม่ต้องย้ำนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราก็จะมาล้มตัวนี้ลงไปแบบนี้ อันนี้คือด้านในนะ ล้มลงมาด้านในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บ เย็บนะคะ ทับแบบนี้เลย ให้มันเห็นแบบแลบๆสีที่เป็นตัวเสื้อนิดนึงก็ได้ เพราะว่าไอ้ตัวเหลืองๆจะได้ไม่แลบออกไปข้างนอกนะคะ เย็บมาเลยนะคะ แล้วเราก็ไปตามรูปทรงนะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้ มาถึงกึ่งกลางทำไงปักให้มันตรงๆนะคะ ทีนี้ก็มาทางนี้ แล้วก็นะคะ ค่อยๆลงมาข้างล่าง พี่อารีให้เขาแลบนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะ แลบนิดเดียว นะทีนี้มาดูด้านด้านนอกอ่าด้านนอกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันเนี้ยถ้าสีแบบเฮ้ยมันมองแล้วมันไม่อยู่ตรงกลางแล้วมันไม่สวยเลาะออกได้นะคะ อันนี้เลาะออกได้ นะ เราก็เย็บยึด ช่วงนี้นิดนึงอ่าเย็บยึดนิดนึง นะคะ หรือจะเย็บแบบตั้งแต่นี้เลยก็ได้นะทุกคนแล้วแต่เราจะแล้วแต่เราจะแบบ จะดีไซน์นะคะเนาะเราจะแบบ ตั้งแต่มุมนี้เลยก็ได้แล้วแต่เรา ปืด ก็เย็บกลับมา หรือใครจะย้ำก็ได้อ่า เมื่อเย็บตำแหน่งนี้เรียบร้อยคือจริงๆแล้วแบบ ถ้าเย็บน้อยกว่านี้ก็ได้นะทุกคนเหมือนตัวเนี้ย พี่รีก็เย็บย้ำแค่นิดเดียวชุกๆนิดเดียวก็พอ นะคะอ่าขั้นตอนต่อมา เราก็พับอันนี้คือปลายเสื้อเนาะเราก็พับเย็บ แล้วแต่ขอบ ปลายเสื้อหรือชายเสื้อเราใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่เราอ่าอันนี้พี่รีพับประมาณนี้ ปืด เย็บย้ำนะคะ ถ้ากลัวไม่เท่ากันวางทับแบบนี้ด้วย แล้วเราก็เออพับให้มันเท่ากันก่อน <laughs> ก็จะได้ เย็บย้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะการผ่าข้าง